โอ้โห
นั่นน่ะกูว่าแล้วหันก่อนนะ เกิดมันมีดอกกันแน่มันจะนี่แล้วเนี่ย มันมืนแน่มาหินผา
มันหมื่นมันหมื่นหมื่นอย่างหมื่นเลย
มันบอมหินก้อนน้อยใส่ห้องไงโอ้หินหลวงแล้วไหม
หินมันหมื่นมันมันเป็นนั่นอันนี้
โอ้นั่นลูกแบบหลังแล้วนี่ เฮ้ยลูกแบบหลัง ลูกไปทำหลังแล้วเออ
แม่ปลาบูเข้ามาแล้วเหรอ
แต่นั่นไง
เอาเลยเอาเลย มันเข้าไปกินกุ้งเนาะ
โอ้นั่น
สงสัยกุ้งเข้าหลายงูนี่
ลูกแบบแล้ว มันได้หลายตัวนี่เนาะ เข้าเนี่ยมันก็เข้ามาแฮมเลย
โอ้ถ้าได้สองตัวนะมันก็ได้ได้กินคนละตัวแล้วก็หมูเขาแล้วแกงส้มอ่ะ
อืม ไอ้พี่ห้องมันเข้านักแค่นี้เหรอ
อืม
เข้าไปเข้าบอดนี่ผาบูนี่ เข้าติ๊กติ๊กเดียว
อืมปลาบูมแล้ว
ฮะ
ปลาบูมแล้ว
โอ้ โอ้
ปลาบูเข้าทุกหลังเนี่ย
นี่อย่างไร
ลองหมื่นนะ
กุ้งที่ตายก็ออกเลยขาวๆนะ อุ้ย ขาวๆนะ ที่มันตายนะ โอ้ย
อืมหอมรอปลาบู
โอ้
เข้าไปกินกุ้งหมดเลย เอาสองตัวแล้วปลาบู
อืมอืม
ใส่ปลาเออใส่กุ้งได้ปลาใส่กุ้งได้ปลาบู ใส่กุ้งได้ปลาบู ปลาบูนะครับ หลักๆนะครับก็จะได้กุ้งนะครับได้ปลากระดีนะครับหรือว่าปลาสลากเนาะแล้วก็ปลาบูนะครับมันจะมีอยู่สามอย่างเนี่ยนะครับที่ได้นะครับ ถ้าอยากกินเฉพาะเจาะจงนี่มาตรงนี้ได้เลยนะครับ